สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่จะมาบอกในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ในงวดของวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ราศีที่จะมีโอกาสร่ำรวยในงวดของวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ จะได้แก่ราศี มังกร ราศีสิงห์ ราศีกัน ราศีตุล ราศีธนู ราศีกรกฎนะคะ ส่วนราศีที่มีโอกาสนะคะ ร่ำรวยพอปานกลางก็จะเป็นราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีมิถุนนะคะ แต่ราศีที่ไม่ควรจะเสี่ยงหรือว่าเสี่ยงน้อยๆ ซื้อไว้แค่พอลุ้นก็คงจะเป็นราศีมีนแล้วก็ราศีกุมนะคะ ตัวเลขนะคะ เด่นๆที่คำนวณมาแล้วดูมาแล้วนะคะ ตามดวงดาวของโหราศาสตร์นะคะ แล้วก็ใช้หลักของตัวเองเลยนะคะ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะจ๊ะ ที่ให้มาทุกงวดนะคะ ที่ผ่านมาก็เข้ามาหมดนะคะ ก็มีโอกาสถูกบ้าง รวยบ้างนะคะ ได้แก่ตัวเลขเด่นๆคือตัวเลขสอง ตัวเลขสาม ตัวเลขสี่ ตัวเลขหกกับเก้านะคะ เป็นตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวเลขเจ็ดนะคะ คู่เด่นๆนะคะ ที่จะให้ก็คือ สองเก้าเก้าสองนะคะ สามเจ็ดเจ็ดสาม สามเก้าเก้าสามนะคะ ติดไว้คือ สามแปดแปดสามนะคะ เดี๋ยวเรามาสับไพ่นะคะ เอ่อ เลือกกองไพ่แบบเห็นๆกันเลยนะคะ ว่าถ้าเราเสี่ยงโชคนะคะ เราจะมีโอกาสรวยไหมนะคะ จะมีกองไพ่ไหมเลือกสีกองนะคะ กองแรกสีฟ้า กองที่สองสีเหลือง กองที่สามสีชมพู กองที่สี่สีเขียวนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะจ๊ะ อ่า กองที่สองนะคะ ใบนี้ กองที่สามนะคะ แล้วก็กองที่สี่นะคะ แม่หมอก็จะเลือก สีชมพูแล้วกันนะคะ เอ่อ ใครที่เลือกกองที่หนึ่งสีฟ้าดูกันเลย แปดดาบนะจ๊ะ โอกาสนี้อาจจะยังมาไม่ถึงท่านนะคะ เพราะว่าท่านลังเล ท่านไม่แน่ใจ ไม่กล้าเสี่ยงเนาะ คนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ไม่มั่นใจด้วย ว่าซื้อไปจะรวยหรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเก่าๆ หนี้สินเก่าๆที่ยังไม่เคลียร์นะคะ เจ้ามือไม่ให้ซื้อหรือเปล่านะคะ อะไรประมาณนี้ คนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะจ๊ะ จะได้โชคลาภนะคะ เสี่ยงโชคกับผู้ชายนะคะ ที่มาขายให้กับคุณนะ หรือว่าซื้อกับผู้ชายที่ขายลอตเตอรี่ ขายหวยขายอะไรก็ได้นะ คุณจะมีโอกาสมีโชคกับคนที่เป็นผู้ชายให้โชคลาภให้นะจ๊ะ คนที่เลือกกองไพ่กองที่สาม The Strength นะจ๊ะ ทำจิตใจให้เข้มแข็งมั่นใจในตัวเองหน่อยนะ เชื่อมั่นในเลขของตัวเองหน่อยนะ เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดกันไปเลยนะ แล้วก็ฟันโชะฟันเชะไปเลยนะ ซื้อเท่าไหนได้เท่านั้น ซื้อน้อยได้น้อย ซื้อมากได้มากนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สาม กองไพ่กองที่สี่ได้หนึ่งดาบนะจ๊ะ เหมือนกับว่าตัวคุณอ่ะจะต้องเลือกแล้วนะนะคะ จะต้องเด็ดขาดเลยนะนะคะ ว่าจะซื้อหรือว่าไม่ซื้อ หรือว่าถ้าแบบว่าคุณไม่ไม่ถูกไม่มีโชคเนี่ย คุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะจ๊ะ หรือว่าถ้าตัดสินใจซื้อแล้วก็มีโชคก็ถือว่าคุณกำลังจะมีโชคนะคะ โชคเข้าข้างคุณแล้วเนาะนะคะ อยู่ที่คุณนะคะ ว่าคุณจะตัดสินใจเสี่ยงโชคหรือไม่นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นแนวทางให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามจ้า เป็นคลิปสั้นๆนะคะ